สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ กับการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องการคูณการหารทศนิยมค่ะ พบกับคุณครูสุกัญญามีงาม และคุณ Kru Naphatsorn ผิวทองเช่นเดิมค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เรายังคงเรียนกันในเรื่องการคูณจำนวนนับกับทศนิยมค่ะ เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเมื่อวานเรียนแล้วทำไมวันนี้ถึงเรียนอีก นั่นเป็นเพราะว่าการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนั้น สามารถหาผลคูณได้หลายวิธีค่ะ เมื่อวานคุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสองวิธีนะคะ นั่นก็คือหาผลคูณด้วย การ บวกและหาผลคูณในแนวตั้งนะคะสำหรับวันนี้นั้นคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในวิธีที่สามค่ะ ก็คือการใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนค่ะ ถ้ากล่าวถึงความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน นั่นก็หมายถึงการเปลี่ยนทศนิยมนะคะ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ ซึ่งเราได้เรียนผ่านมาแล้วในบทที่สามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนความรู้ให้ก่อนที่เราจะ ไปคูณจำนวนนับกับทศนิยมค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งหรือหลักส่วนสิบเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็นสิบนะคะ และทศนิยมตำแหน่งที่สองหรือหลักส่วนร้อยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยค่ะ และทศนิยมสามตำแหน่งหรือหลักส่วนพันเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่ในหลัก เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ มีตัวส่วนเป็นสิบนะคะ จึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเก้าส่วนสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด มีตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมทั้งหมดสองตัวนะคะสองตัวก็คือทศนิยมสองตำแหน่งเราจึงเขียนในรูปของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะจึงเขียนในรูปทศนิยมได้แปดส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เจ็ดจุดสองห้า เจ็ดจุดสองห้า มีตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมสองตัวนะคะ จึงเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนที่มีตัวส่วนได้เป็นหนึ่งร้อยค่ะ จึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย หรือเขียนในรูปของจำนวนคละก็ได้นะคะ คือ เจ็ด เศษยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย แต่ในที่นี้คุณครูแนะนำให้เด็กๆเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำไปหาผลคูณกับจำนวนนับอีกครั้งหนึ่ง มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป ศูนย์จุดสี่แปดเจ็ด มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมสามตัว สาม หมายถึงทศนิยมสามตำแหน่ง จึงเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ โดยมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ เขียนในรูปของเศษส่วนได้ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ หนึ่งจุดศูนย์แปดหก ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์แปดหก มีตัวเลขหลังทศนิยมสามตัว เรียกว่าทศนิยมสามตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบหก ส่วน หนึ่งพัน หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เป็น หนึ่ง เศษแปดสิบหก ส่วน หนึ่งพัน เช่นเดิมค่ะ คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปคูณกับจำนวนนับอีกหนึ่งครั้ง เพื่อหาผลคูณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเขียนเศษส่วนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ซึ่งการเขียนเศษส่วนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมนั้น เราจะสามารถเขียนตัวส่วนตัวเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นสิบนะคะ ให้กลับมาอยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ และเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยค่ะ จะสามารถเขียนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ สุดท้ายเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษสามส่วนสิบ ส่วนสิบ นะคะ เศษส่วนมีส่วนเป็นสิบ มีส่วนเป็นสิบ ดังนั้นจึงเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆนับตัวเศษ หนึ่ง แล้วใส่จุดด้านหน้า ตัวเลขด้านหน้าไม่มีเติมเลข ศูนย์ เพราะฉะนั้นจึงเขียนในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เป็น ศูนย์จุดสาม นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อยของเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งได้ ด้วยการนับตัวเศษ หนึ่ง สอง แล้วใส่จุด ตัวเลขด้านหน้าไม่มีให้เติมศูนย์ จึงเขียนในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ส่วนหนึ่งร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ นับตัวเศษ หนึ่ง สอง แล้วเติมจุดค่ะ ตัวเลขด้านหน้าไม่มีให้เติมศูนย์ จึงเขียนในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ สอง เศษสี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย สอง เศษสี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นั่นก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ เวลาจะเขียนกลับมาให้อยู่ในรูปของ เวลาจะเขียนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนับตัวเศษเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งนับตัวเศษเหมือนเดิมค่ะ แค่สองตัว หนึ่ง สอง แล้วเติมจุดค่ะ มีตัวเลขด้านหน้าไม่ต้องเติมศูนย์นะคะ จึงเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็น สองจุดสี่ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ทศนิยมสามตำแหน่งหมายถึงการนับตัวเศษสามตัว หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเติมจุด ตัวเลขด้านหน้าไม่มีเติมศูนย์ จึงเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งได้เป็น ศูนย์จุดสามแปดห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สามพันยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน นั่นก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนับตัวเศษสามตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วเติมจุด ตัวเลขด้านหน้ามีไม่ต้องเติมเลขศูนย์ จึงเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งได้เป็น สามจุดศูนย์สองห้า แค่นั้นเองค่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคูณจำนวนนับกับทศนิยม โดยอาศัยความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนกันเลยค่ะค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ให้เด็กๆหาผลคูณของ ห้า คูณ ศูนย์จุดสาม เมื่อวานนี้เราได้เรียนการหาผลคูณของจำนวนนับ โดยการบวกแล้วนะคะ คุณครูจะทบทวนก่อนค่ะ ว่าเด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่า ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ ว่าจะหาผลคูณด้วยการบวกได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราจะหาผลคูณด้วยการบวก ด้วยการนำ ศูนย์จุดสาม มาบวกกัน ห้า ตัว หรือ ห้า กลุ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะหาผลบวกของ ห้า คูณ ศูนย์จุดสาม ได้ดังนี้ค่ะ นำ ศูนย์จุดสาม บวกกัน ห้า ตัวหรือ ห้า กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และถ้าเด็กๆคนใดบวกในแนวนอนยังไม่คล่องให้ไปบวกในกระดาษทด แต่ถ้าฝึกบวกในแนวนอนคล่องแล้วหรือฝึกบวกจนคล่องแล้วนะคะ ให้ทำการบวกได้เลย ด้วยการเริ่มบวกที่ทศนิยมก่อนนะคะ สาม บวก สาม เป็น หก หก บวก สาม เป็น เก้า เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวก สาม เป็น สิบห้า เราจะใส่ ห้า ทด หนึ่ง นะคะ ในหลักที่อยู่หน้าจุดทศนิยม ซึ่งตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมของเราจะเป็น ศูนย์ บวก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  ศูนย์ ได้ ศูนย์ และบวกทดอีก หนึ่ง จึงรวมกันเป็น หนึ่ง นะคะ และเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ใส่จุดที่ หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้นผลลัพธ์ของเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้น ห้า คูณ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ค่ะ วิธีต่อไปนะคะ คุณครูจะเริ่มใช้วิธี ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนแล้วนะคะ โจทย์ข้อเดิมเลยค่ะ เด็กๆ แต่เราจะใช้วิธีความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน นั่นก็คือเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ซึ่ง ศูนย์จุดสาม เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ โดยการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนที่มีส่วนเป็น สิบ ได้ ดังนี้ค่ะ ศูนย์จุดสาม เท่ากับเศษสามส่วนสิบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหาผลลัพธ์กันเลยนะคะ ห้า คูณ ศูนย์จุดสาม ซึ่งเราทำการเปลี่ยน ศูนย์จุดสาม ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้ว ได้ สามส่วนสิบ จึงได้เท่ากับ ห้า คูณด้วยเศษสามส่วนสิบค่ะ ซึ่งการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนให้นำตัวเศษ ขอโทษค่ะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนให้นำจำนวนนับคูณตัวเศษค่ะ โดยมีตัวส่วนคงเดิม จะได้เท่ากับ ห้า คูณ สาม ส่วนสิบค่ะ ซึ่งผลคูณ ห้า คูณ สาม ส่วนสิบ ได้เท่ากับ สิบห้า ส่วนสิบค่ะ สิบห้า ส่วนสิบ นี้เด็กๆหลายคนคงคิดว่าจะต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย แต่ในการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนี้ซึ่งเปลี่ยนมาจากทศนิยมใช่ไหมคะ เราไม่ต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือเศษเกินหรือจำนวนคละนะคะ รูปอย่างง่ายของเขาก็คือการทำกลับไปให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ซึ่งเราจะทำกลับไปให้อยู่ในรูปของทศนิยม โดยพิจารณาว่าเขามีส่วนเป็นอะไร เขามีส่วนเป็นสิบ เขาจึงทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจึงนับตัวเศษหนึ่งแล้วเติมจุดค่ะ ถ้าตัวเลขด้านหน้ามีก็ไม่ต้องเติมศูนย์ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ดังนั้น ห้า คูณ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะใช้วิธีการบวก หรือใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน จะได้ผลลัพธ์ที่มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเด็กๆฝึกทุกวิธีและเลือกวิธีที่ตนเองถนัดเพื่อนำไปใช้ในการทดสอบหลังบทนะคะค่ะ และสำหรับตัวอย่างข้อต่อไปนี้ คุณครูจะใช้วิธีการหาผลคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองค่ะ หาผลคูณของ สาม คูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด สาม คูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะคะ เด็กๆจะต้องทำการเปลี่ยน หนึ่งจุดหกเจ็ด ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน ซึ่ง หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน โดยมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นั่นเองค่ะและ หนึ่งจุดหกเจ็ด ของเราก็สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ดังนั้น สาม คูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด จึงได้เท่ากับ สาม คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ และจำนวนนับคูณด้วยเศษส่วนเหมือนเดิมเลยค่ะ นำจำนวนนับคูณตัวเศษตัวส่วนคงเดิม จึงได้เท่ากับ สาม คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ และนำ สาม คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนกับการคูณจำนวนนับปกติเลยนะคะ ได้ ห้าร้อยหนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ จากนั้นนะคะ ทำการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็คือเปลี่ยนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ส่วน หนึ่งร้อย คือทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะนับตัวเศษสองตัว หนึ่ง สอง แล้วเติมจุดค่ะ ตัวเลขด้านหน้ามีไม่ต้องเติมศูนย์ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็น ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้น สาม คูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด จึงเท่ากับ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือการหาผลคูณของสาขอโทษค่ะ ของ แปด คูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่หก ค่ะ เด็กๆนะคะ จะต้องทำการเปลี่ยน หนึ่งจุดศูนย์สี่หก ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ ซึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่หก เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง เมื่อเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เขาจึงต้องมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบหก ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ ดังนั้น แปด คูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่หก จึงได้เท่ากับ แปด ขอโทษนะคะ คุณครูน่าจะพิมพ์ผิด จึงได้เท่ากับ แปด นะคะ คูณด้วย หนึ่งพันสี่สิบหก ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จำนวนนับคูณด้วยเศษส่วน ให้นำจำนวนนับคูณตัวเศษตัวส่วนคงเดิมค่ะ จึงได้เท่ากับ แปด คูณ หนึ่งพันสี่สิบหก ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ และผลคูณของ แปด คูณ หนึ่งพันสี่สิบหก ได้เท่ากับ สามพัน ขอโทษค่ะ ได้เท่ากับ แปดพันสามร้อยหกสิบแปด ส่วน หนึ่งพัน คงเดิมนั่นเองค่ะ และส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องทำกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ เหมือนเดิม โดยที่ส่วนพันจะต้องทำกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยม สาม ตำแหน่ง เราก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเติมจุดค่ะ ตัวเลขด้านหน้าไม่มีก็ไม่ต้องเติมศูนย์นะคะ จึงได้กลับมาเป็นทศนิยม แปดจุดสามหกแปด นั่นเองค่ะ ดังนั้น แปด คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สี่หก จึงเท่ากับ แปดจุดสามหกแปด นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆ ดูตัวอย่างของคุณครูแล้ว เราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะค่ะ และแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในวันพุธที่หนึ่งกันยานี้นะคะ ก็หลังจากนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอนี้ เรื่องการคูณจำนวนนับกับทศนิยมจนจบแล้ว ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ นี่ค่ะ หน้า สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด ซึ่งจะอยู่ในข้อสามใหญ่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หน้า สี่สิบเจ็ดเพราะว่าข้อสองใหญ่เราทำไปเมื่อวันอังคารแล้ว และหน้า สี่สิบแปด ก็จะเป็นข้อสามใหญ่ที่เป็นข้อห้าย่อยข้อหกย่อยนะคะ ทำเฉพาะในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆนะคะ ยัง ไม่เข้าใจในตัวอย่างนะคะ สามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากตัวอย่างในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ได้นะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์บทที่สี่นะคะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบสาม ขอโทษค่ะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบสอง และ หกสิบสาม ค่ะ เด็กๆสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ หกสิบ หน้า หกสิบสอง และ หกสิบสาม ค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ คุณครูจะเป็นกำลังใจให้ มีความสุขในการทำงานนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดดูคลิปจบแล้วยังไม่เข้าใจ หรือศึกษาตัวอย่างเพิ่มเติมแล้ว ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า หกสิบสอง หกสิบสาม แล้วก็ยังงงอยู่ เด็กๆสามารถถามคุณครูประจำวิชาได้เลยนะคะ โดยห้องหนึ่ง ห้องห้า ห้องหก ถามกับคุณครูสุกัญญามีงามค่ะ ห้องสอง ห้องสี่ ห้องสอง ห้องสาม ห้องสี่ ถามกับคุณ Kru.Naphatsorn ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ